เหลือเราสองคน
ถ้าสมมติว่า
เหลือเราสองคน
Y2K เหรอ
เขา Y2K ทั้งตัวนะ ขนาดส้นสูงยังมาแบบ Y2K
หน้าด้วย
เรียนได้
ฉันรู้แล้ว
เรียนได้เรียนได้
ฉันรู้แล้ว เธอเชื่อฉัน
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประกวดตีซ่อนหมู ตู้ซ่อนหมีค่ะ
สวัสดีค่ะ กีกี้พาราดอนวงพงษ์นะคะ รองชนะเลิศอันดับ 3 ของ Miss Universe ตู้ซ่อนหมีปี 2021 ค่ะ
โอ้ มีตำแหน่ง
เหมือนเพิ่งนึกอะไรออก
รองชนะเลิศอันดับ 3 ได้แก่ หมายเลข 1 ค่ะ
ปีนี้23เนาะ สวัสดีค่ะ นางสาวเนนิชาของสำรานค่ะ มิสแกรนด์ไชน่าปี 2017 ค่ะ
โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันรองศาสตราจารย์ดรนักโทษชายตอนยอนตาตอนยอนหน้ากระเด้งตื่นก็งอนที่อยากร่วมหลับนอนไม่คิดตังค่ะ กับรางวัล Top or Bottom Have Room Have Condom
จริงๆตอนยอนเขามีตำแหน่งนะ เพราะว่าเขา
มิสไพมันปะ
รางวัลขวัญใจย่าบายัน
รางวัลขวัญใจย่าบาหยันค่ะ ได้แก่ขึ้นตอนยา
สวัสดีค่ะนัชชา มัญชกรเพชรประพันธ์นะคะ Top 15 Miss Universe Thailand ปี 2022 ค่ะ
ครับผมดีนี้หิวน้ำ สวัสดีค่ะวัชราภาภาวรรณกานะคะวัชราภานิชภูสินิกรโยธินนะคะ ได้หลายมิสมากเลยค่ะ แต่ล่าสุดที่ได้ก็คือได้ลองมิสยูนิเวิร์สตู้ซ่อนหมีนะคะ
ว้ายไม่แค่ลองเหรอคะ
เอาตรงๆป้ามันก็เหมือนถ้าดูหน้างานนี่ก็คนจะมงอ่ะ
แต่ก็ดูจากหน้าเราไง
แล้วก็มิสไทยมานะคะ เป็นมิสอะไรก็เป็นมิสความพยายามป้า
Miss Low Cost Cosplay แต่งเหมือนเงินหมดและงบหมด ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข1ค่ะน้องบีเบอร์เรอร์ค่ะนางร้อยเวที
ร้อยเวทีร้อยวันด้วย
วันนี้คือรวมดาวสาวสยามมากๆการกลับมาของตอนยอน
อุ้ยดีใจมากๆเลย วันนี้มาในคอนเซปต์ของนางงามต้นแบบ
ไม่ประเด็นแล้วมองกูค่ะนางงามต้นแบบ
วันนี้มาในคอนเซปต์ของนางงามต้นแบบ
วันนี้ขอต้อนรับเป็นครั้งแรกที่มาเหยียบตู้ซ่อนหมีเลยคือนัชชาจากเทพลีลา คืออยากร่วมงานกันมานานแล้วเอาจริงนะมันมีแฟนคลับเราทำคลิปอันหนึ่งลง TikTok
ค่ะ
เป็นคลิปนัชชาจาก
เทพลีลา
และนัทนิชาจากตู้ซ่อนหมี
โอ้ย
เป็นคลิปที่แบบเคยขึ้นเวทีประกวดทั้งคู่แล้วเอามารวมกัน
Oh, she don't see. Maybe we're made of blind, so the girls don't cry after the face is made. Oh, she don't see. Maybe we're made of blind.
ส่วนเราอีก3คนถ้าเกิดไม่นับเวทีจากตู้ซ่อนหมีก็คือเป็นแฟนนางงาม
ใช่ใช่
ตอนนี้เป็นแฟนกับนางงามมีความสัมพันธ์
โอเค
อะไรที่ทำให้เราเริ่มเข้าสู่วงการ
วงการนี้
ความงดงามของผู้หญิงครับ เราเล่นอุ้ยโดนข่าวพี่มีพี่สไปร์นี่แหละชวนมา recap กันก็เลยเป็นอีกก้าวหนึ่งที่ทำให้มาสนใจแล้วก็อยู่กับแวดวงนางงามมากยิ่งขึ้นค่ะ
อ่ะอย่างแม็กกี้ก็คือเป็นแฟนนางงามเหมือนกัน
ใช่
นี่เคยได้แชมป์ challenge ของเราอันหนึ่งที่เป็นแบบไทยชุดประจำจังหวัด
ชมพูมิสแกรนด์เชียงใหม่ราชบุรีเป็นนางกวักมิสแกรนด์อุชัยธานี
อะไรที่ทำให้เราชอบนางงาม
ไปดูเราต้องไปดูก่อนพอเราไปดูปุ๊บเราก็เห็นแบบฉันอยากเป็นเหมือนเขา ทำไมกูไม่มีโอกาสวะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจความรู้สึกเลยแบบเราเห็นนางฟ้าแล้วแบบสวยจนแบบอยากเป็นเหมือนพวกเขา เริ่มต้น
คนนู้นค่ะเขารออยู่
ของหนูเริ่มจากการแข่งขันว่าปีแรกที่ดูคือปีน้ำตาล ตอนนั้นมันมีการเปิดโหวตแบบโหวตในทวิตเตอร์แล้วต้องช่วยน้ำตาลน่ะต้องแบบต้องเล่นต้องติดแฮชแท็กต้องเล่นต้องสู้เพื่อคนไทยหลังจากนั้นก็คือแบบเชียร์มาทุกปี
อ่ะเรามาถามนัชชาหน่อยเวทีนี้เป็นเวทีแรกของเราไหม
เวทีแรกค่ะ เวทีสุดท้ายด้วยไม่ประกวดแล้วค่ะ
มันเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เป็นแฟนนางงามเหมือนกันค่ะ แล้วก็ชอบดูนางงามก็เลยมา พอมาแล้วก็อุ้ยการเป็นนางงามมันยากนะคะ ไม่ใช่ว่าโอ้โห บางทีเราแบบขัดใจอะอุ้ยทำไมเขาไม่เป็นอย่างที่เราแบบ ใช่ทำไมไม่เดินแบบนี้
คอมเมนต์
พอไปจริงโอ้ยเป็นเหมือนเขาเลยค่ะ
ปีหน้าอยากให้ตู้ซ่อนหมีส่งหนูค่ะ
สารอะไรสารภูมิ สารยะ
สวยมากมั้ง
มาถึงค่ะ
ค่ะตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่นะคะ ยังไม่ตาย
เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้ไปเหยียบบนเวทีนั้น
ทำไมถึงได้ประกวดใช่ไหมอะอย่างของน้องนัชชาก็จะเป็น feel ว่าเอ้ยมี passion ชอบนางงามใช่ไหมส่วนตัวไม่ได้ดู แต่ว่าก็คือเหมือนแบบว่า feel แบบจับพลัดจับผลูมีคนเขามาเล็งเห็นแมวมองอะไรอย่างเงี้ย
มีออร่าเปล่งประกาย
เป็นธรรมดาของคนสวย
จริงมันมีออร่าอยู่
ทำไมหนูไม่มี
โอ้นั่นสินี่แต่ถ้าสมมติว่ามันไปอยู่แบบกองประกวดอะมันจะไม่ตอบอย่างนี้นะ
วันนี้เรารวมดาวสาวสยามมาแล้ว
ค่ะ
พูดถึงนางงามแบบนี้แน่นอนว่า challenge วันนี้ต้องเกี่ยวกับนางงามแน่นอน และ challenge วันนี้คือท้าจับแกะ
โห
มันก็พูดยากเราเองก็เคยมีตำ นานมาแล้วเกี่ยวกับนางงาม
คราวที่แล้วนางมาทายคอนเทนต์มิสแกรนด์ชุดประจำจังหวัด คนที่ได้เต็มคืออีแม็กกี้ค่ะไอไซคือ
กลุ่มศูนย์ค่ะกลุ่มศูนย์
อุ้ย
ไม่เป็นไรนะทุกคนต้องมีก้าวแรก
ใช่ไม่เป็นไรเนี่ยมานั่งเป็นสวยๆเป็นพ็อปพอ
เดี๋ยวเรามาดูว่ากติกาเป็นยังไง
ได้
เริ่ม challenge กันค่ะ
กติกาท้าจับแกะ แต่ละข้อจะมีชุดคำทั้งหมด 5 คำ ที่มีความเกี่ยวข้องกันด้วยเหตุผลตามที่โจทย์กำหนดไว้ หลังจากได้ยินโจทย์ ผู้เล่นสามารถกดกระดิ่งเพื่อแย่งกันตอบคำตอบที่คิดว่าเป็นแกะดำหรือมีความแตกต่างจากข้ออื่นๆได้ แต่ละคนมีสิทธิ์ตอบได้1ครั้งในข้อนั้นๆ ถ้าตอบถูกจะได้1คะแนน และถ้าบอกเหตุผลได้ถูกต้องตรงกับโจทย์จะได้ไปอีก1คะแนน
สิ่งที่ต้องทำคือหลังจากพูดทั้ง5 choice จบสามารถตบกระดิ่งได้เลย แต่ถ้าสมมติว่าเราจะมั่นฟัง choice ไม่จบแล้วจะตบกระดิ่ง
เลย
ไม่ว่า ซึ่ง1คือต้องตอบและ2ต้องให้เหตุผลด้วยว่าเหตุผลอะไรที่เราเลือกตอบคำตอบนี้ และเหตุผลจะต้องเป็นเหตุผลที่แบบตรงกับที่เราตั้งโจทย์ไว้ ถ้าตอบคำตอบถูกแต่ให้เหตุผลผิดได้แค่1คะแนน
แต่สมมติว่าตอบผิดแต่เหตุผลถูก
ใช่ไหมได้ไหมมีไหม
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะวอนคนดูไม่ดราม่านะคะคือเราดูกันเพื่อความสนุกสนานไม่มีใครได้รางวัลอะไร
เอ้าไม่ได้เหรอ
กลับเลย
โอเคเข้าใจกติกานะ
ง่ายมาก
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปเริ่มข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อแรก ยังค่ะ ถ้าตบต้องตอบนะคะตอนยอนจะซ้ายหรือขวาดี ข้อแรกฟางพีชยาเกรซ การกล้าวเชียร์ทิคำพรมินพีชยาและมุกมุกดาค่ะ
มินพีชยาค่ะ เพราะว่าเขาได้รองมิสทีนไทยแลนด์คนอื่นได้ตำแหน่ง
เลยตอบว่า
มินพีชยา
มินพีชยาเป็นคำตอบที่
คิดว่าใช่นะ เพราะว่าฟางได้ปีแรก ๆ เลยอะ
เขาไม่ถามยากขนาดนั้น
เฮ้ยฉันจริงจังเลยเหรอ
ก็สนุก
แต่ฉันรู้ไงฉันรู้ใช่ไหมฉันมั่นใจได้ค่ะพี่ใบตอง
มินพีชยาเป็นคำตอบที่ ถูก
เหตุผลถูกไหมคะ
และเหตุผลถูก ฟางพีชยาได้ตำแหน่งมิสทีนไทยแลนด์ปี 2003 มิสแกรนด์9ได้ปี 2004 เชียร์ฑิฆัมพรได้ปี 2002 และมุกมุกดาได้ปี 2011 ส่วนมินพีชยาได้รองอันดับ 1 มิสทีนไทยแลนด์ปี 2006
แล้วไหนบอกไม่ทำการบ้านมา
แต่นี่คำตอบเหมือนน้อง แต่ว่าเหตุผลไม่เหมือน เพราะว่ามั่วไงไม่รู้ ก็เลยคิดว่ามีนน่าจะแตกต่างแค่นั้นแหละ
ถ้าหนูได้ตอบหนูจะตอบ
ว่า
มุกดา
เพราะ
ว่าชื่อของเขาเหมือนจังหวัดมากที่สุด
ซึ่งข้อนี้นัชชา
ชุดสาธิตหรือเปล่า
2คะแนนค่ะ
มาปางเลย
ต่อไป
โอเค
ค่ะ
Choice ข้อแรก โยชิรินลดา
มาละไม่ทิป
เดียฤทัยปรียา ฟิล์มธัญรัตน์โมจิรัชยา และกวางยากโอ้ยากโอ้
ตอบเดียค่ะ คนอื่นได้มงมิสทิฟฟานี่หมดเลย
ไม่ใช่
เอาเลยได้เหรอ
ตอบไปแล้วตอบไปแล้ว
ถ้าจะบอกว่าถ้าตอบแบบนี้ไม่ได้คะแนน โมจิรัชยาหรือว่าฟิล์มเนี่ยเขาได้มง Inter Queen เดียกับกวางเนี่ยมีความสัมพันธ์กันเพราะเดียภาษาอังกฤษจะแปลว่ากวาง แต่ โยชิ เป็นคนเดียวที่มีชื่อสองพยางค์
และโยชิรินลดาเป็นคำตอบที่ ผิด บีมา
เอาตรงไม่รู้ แต่ไม่คุณคนชื่อเดียอย่างเดียว คือโยชิมงแต่ว่าได้ที่3
ไม่เราไม่ช่วยวิเคราะห์
ฟิล์มกับ
ฟังอย่างเดียว
ใครนะ โมจิรัชยาได้มงใหญ่คิดว่าเดียเพราะว่าเดียไม่ได้มง
ไม่มงทิพาไทยเอาฉันจะตอบแบบนี้แล้วผิดเหรอเกียร์ตอบเดียค่ะ
ไม่ใช่
พี่หนูไม่ตอบเนี่ย
ตอบเดียค่ะ เดียไม่ได้มงมีทิฟฟานี่
โอเคค่ะ และเดียฤทัยปริยาเป็นคำตอบที่ ผิด
ตอบ
อีกคนนึงค่ะ หนูว่าฟิล์มเหตุผลเพราะว่า
มีบ้านมีรถ
ใช่
มีรถมีมงมีทุกอย่างมากกว่าคนอื่นค่ะ
ฟิล์มมีบ้าน ฟิล์มมีรถ ฟิล์มมีมงกุฎ
สร้างตำนานเอาไว้ และฟิล์มธัญรัตน์เป็นคำตอบที่ ผิด
โอ้
อ่ะให้น้องก่อนให้น้องก่อน
ไม่
พอเรายังคิดไม่ออกว่าจะตอบอะไร
มันก็จะเหลือช้อยสุดท้ายแล้วอ่ะขอตอบเป็นโมจิรัชยาแล้วกันค่ะ
เพราะ
เพราะ
ชอบ
ว่าเดียไหม
เพราะว่าโมจิรัชยาเคยไปออกรายการ I Can See Your Voice คนเดียวคนอื่นไม่เคยค่ะ
มันมีไซส์อะไรขนาดนั้นนะ
และโมจิรัชยาเป็นคำตอบที่ ถูก แต่เหตุผล I can see your voice ไม่ใช่
เพราะ
โมจิรัชยาเป็นคนเดียวที่ไม่ได้มาจากภาคอีสาน
โอ้โหใครจะไปรู้
ยังนะ
อยากออกรายการแฟนพันธุ์แท้
ถ้าเข้าไปดูหมวดแบบทำเนียบของมิสทิฟฟานี่อ่ะเขาจะมีอยู่ว่าใครมาจากจังหวัดไหนอะไรอย่างนี้ ซึ่งโมมาจากกรุงเทพแต่ว่าโยชิเดียฟิล์มและกวางมาจากอีสานโยชิร้อยเอ็ดเดียขอนแก่นฟิล์มมหาสารคามและกวางอุบลค่ะ
ขอนแก่น
โอ้
อ้าวคุณเห็นแล้วข้อนี้นะจะได้อีกหนึ่ง
<laughs>
โอเคแล้วข้อต่อไปอันนี้เราน่าจะแบบผ่านหูผ่านตากันเป็นอย่างดี
ต้องมามิดยูแล้วปะ
เรามาพูดถึงตำนานกันบ้าง ว่านางงามชอบสร้างตำนานนะคะ choice แรกไพลินชอบกินกล้วยฟิล์มมีบ้านฟิล์มมีรถฟิล์มมีมงกุฎ choice ที่ 3 แดงไหน choice ที่ 4 น้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้ และ choice สุดท้ายท่าเต้นวีลแชร์ค่ะ
อุ้ยเจ็บเจ็บ
ตอบว่าฟิล์มมีบ้านมีรถเหตุผลคิดว่าน่าจะเป็นคนเดียวที่มาจากมิสทิฟฟานี่นอกนั้นมาจากมิสยูนิเวิร์สคนแรกอะไพลินชอบกินกล้วยมิสยู
ไพลินชอบกินสับปะรดนะคะ แล้วก็ชอบกินกล้วยด้วยค่ะ
แล้วก็แดงไหนก็มิสยู
And the crowd's going crazy here.
ยูแชร์นี่ไม่รู้อ๋ออิงฟ้าวราหะไง
อ้าวใช่ว่าผิดแล้วเนี่ย
ไม่นั่นแหละก็ตอบฟิล์มมีบ้านมีรถเหตุผลก็คือเป็นคนเดียวที่เป็น สาวประเภทสอง
โอเค และคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ ถูก แต่เหตุผลผิดก็คือไพลินชอบกินกล้วยแดงไหนน้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้และท่าเต้นวีลแชร์เป็นตำนานที่เกิดขึ้นบนเวทีประกวด
สัมภาษณ์โอ้
ดังนั้นจะมาเป็นกระเทยเหมือนกันไม่ได้ ฟิล์มมีบ้าน ฟิล์มมีรถ ฟิล์มมีมงกุฎ
ซึ่งอันนี้ได้ไป1คะแนน
ฝั่งหนูน่ะทำให้มันได้เยอะๆหน่อยฝั่งนี้ก็นำละ
แบ่งเป็นทีมแล้วเหรอวะ ข้อต่อไปนะคะธิดาสารตายาย
ยากละ
ธิดาช้าง Miss Fabulous Thailand Miss Thai ACDC และนางสาวเชียงใหม่ใน
นางสาวเชียงใหม่เป็นเวทีเดียวที่เป็นของผู้หญิงนอกนั้นเป็นของแบบ
นางสาวเชียงใหม่ในดวงใจค่ะนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจค่ะ
นางสาวเชียงใหม่นั่นแหละตอบเหตุผลนี้ นั่นแหละก็เป็นนางสาวเชียงใหม่ก็คือเวทีที่กลับเป็นผู้หญิงประกวด
เขาบอกนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจไง
เป็นกระเทยแน่นะวิ
ไม่เป็นไรถ้ามันอยู่ได้1คะแนน
ศักดิ์ศรีมันคำคอตอบไปแล้ว
และนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจเป็นคำตอบที่ ผิดนะคะ ไปที่ก่อนค่ะ
ธิดาช้างค่ะเวทีนี้เป็นของผู้หญิงประกวด
แต่อะไรกระเทยก็มีค่ะ กระเทยก็มีค่ะ
ธิดาช้างค่ะ
ธิดาช้างเป็นคำตอบที่ ผิดนะคะ
มันมีความเป็นแกะที่หลากหลายแต่ว่าสุดท้ายเราเอาให้มันตรงกับยายคนนั้น ขอตอบเป็น Miss Fabulous เพราะว่าเป็นเวทีเดียวที่มีการประกวดต่อในรอบ International
จริง
Miss Fabulous Thailand เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
ACDC ไปแม่ไป
ค่ะ ACDC ค่ะเอาเหตุผลจากไหน
แม่เดี๋ยวใช่ไหมเออไม่มีอะไรนะมียุโรปเออเป็นประจำชาติ
แต่เป็นประจำชาติเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใครตอบค่ะ
ช่วยกันช่วยกัน
ถามเหตุผลนัชชา
น่าจะเป็นเวทีที่ได้สาระจากคำตอบของผู้เข้าประกวดอย่างจริงจังมากที่สุดแล้วกัน
อย่างจริงจัง
มันตลกนะ
สามสิ่งอัศจรรย์บนโลกที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปข้าน้อยขอเลือกพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์
และมิสไทย ACDC เป็นคำตอบที่ ถูก
เหตุผลว่าต่างประเทศบ้างมีชุดประจำชาติบ้าง
ผลคือทั้งหมดเนี้ยยกเว้นมิสไทย ACDC จะได้เงินรางวัลเป็นของผู้เข้า
อ๋อ
แต่มิสไทย ACDC เงินรางวัลเป็นการกุศล
โอ้ใช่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 
อ่ะโอเค ข้อนี้นะชาได้อีกหนึ่งคะแนน และข้อ
สุดท้าย
คือ PK ปิยวัฒน์
อู้พิธีกร
วิลลี่แม็กอินทอชสัญญาคุณากร
อยากตอบเลยอ่ะ
เออเอามาเอามา
เอาดิเอาดิ
เฮ้ยแต่วิลลี่แม็กอินทอชฟังให้จบก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่ได้แล้วเลย มา
ไม่
เอาไป
อ่ะเหตุผลที่ฟังแค่ 3 คนแล้วกัน PK กับสัญญา แล้วคนอื่นๆที่น่าจะตามมาอีก 2 คนใช่ไหมคะ เป็นพิธีกรเวทีนางงาม แต่วิลลี่ไม่เคย อุ้ยเคยแน่เลย ตรงนี้เคยแน่นะพี่ใบตองออกแล้ว
จะตอบว่า
วิลลี่แม็กอินทอชเพราะเขาไม่ได้เป็นพิธีกรนางงามค่ะ เขาเป็น Hollywood Game Night ค่ะ
และวิลลี่แม็กอินทอช เป็นคำตอบที่ ผิด
ว้า
เย้
คนต่อไปนะคะกริชศรีภูมิเศรษฐ์และณัฐวุฒิสกิดใจ
ณัฐวุฒิสกิดใจแล้วกัน เขาเป็นนักแสดง คนอื่นเป็นพิธีกรดำเนินรายการ
ฉันว่าไม่ง่ายขนาดนั้นเธอจริง
หนูขอปอดกูจะก็พอไม่เอาเหตุผล
ป๋อณัฐวุฒิเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
พิกิตแน่นอน
พีเคค่ะ เพราะว่าพีเคเป็นพิธีกรของ International
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
น่าจะใช่
International ใช่แหละ ใช่แหละ
น่าจะนะ
เป็นพิธีกรที่พูดบนเวทีได้สองภาษา
วิลลี่เป็นลูกครึ่ง
วิลลี่ใช่
แต่เขาเคยพูดค่ะพีเคเคยพูด
พีเคปิยวัฒน์เป็นคำตอบที่ ผิด
เหลือแล้วสองคน
ถ้าสมมติว่า
เหลือแล้วสองคน
อันนี้ส่วนตัวขอตอบกริดขโมยข้อมูลจากน้องนัชชามาว่าสัญญาคุณากรเคยเป็นพิธีกรตอนแรกคิดว่าสัญญาคุณากรไม่น่าใช่แต่ว่ากฤษศรีภูมิเสกเหมือนเคยเห็นแต่แบบไม่ใช่แบบ พิธีกรบนเวทีนางงามอะไรอย่างนี้
กฤษศรีภูมิเศรษฐ์เป็นคำตอบที่ ถูก เพราะพี่เควิลลี่สัญญาและป๋อณัฐวุฒิเคยเป็นพิธีกรบนเวที Miss Thailand Universe และ Miss Universe Thailand แต่ว่าไม่เคยเป็น
วิลลี่เคยเป็นด้วยเหรอคะ
วิลลี่เป็นปี 2014 ค่ะ
โอ้สมัยนั้นหนูยังเป็นผู้ชาย
ยังไม่ดูนางงาม
ก็คืออันเนี้ยเขาบอกพีเคเป็น 2019 ถึง 2022 พี่วิลลี่เป็น 2014 พี่ดูเป็นปี 2000 ถึง 2011
ใช่เพราะก่อนนั้นเราคุยมาเป็น
แล้วก็ข้ามมาเป็น 2018 เพราะว่าอย่างตอนไพลินชอบกินกล้วยก็คือเป็นพี่ดู
น้องไพลินนะครับ น้องไพลินเป็นคนไทย
ใช่ แล้วก็พี่ป๋อเป็นปี 2007 และ 2009 แต่กฤษศรีภูมิเศรษฐ์ไม่เคยเลย
คำตอบถูกเหตุผลมั่ว
และข้อต่อไป
ค่ะ
น่าจะแบบเข้าทางคนที่ชอบดูละคร
ไม่ได้ชอบดูแล้วเราชอบเล่น
เล่นละครใส่ทีมค่ะทุกวันนี้
ข้อแรกนะคะสงครามนางงามชายไม่จริงหญิงแท้สุภาพบุรุษจุฑาเทพมารยาริษยาและข้อที่5ปีกมงกุฎค่ะ
เธอ
ไปก่อน
ที่ว่าตอนยอนเมื่อกี้ตอนยอน
ไม่ถูกไม่ทนเลยค่ะ
ช่วยนะ
นาชาตอบก่อนเลย
ขอตอบมารยาริษยา
เพราะ
ว่าไม่มีการประกวดในละคร
โอ้ยเขามันง่ายเกินเหตุผลเนี้ย
โอ้ยแต่มันถูกนะ
มันอาจจะถูกได้
มารยาริษยาเป็นคำตอบที่
อย่าได้อ่ะมันไม่ตอบก่อนเมื่อกี้
มารยาริษยา
ไม่เล่นแล้ว
การนางแบบเนาะแต่ว่าสงครามนางงามใช้ไม่จริงหญิงแท้สุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายพุทธิพัฒน์แล้วก็ปีกมงกุฎมีการประกวด
ปีกมงกุฎนี่ช่องไหนอะคะ
ช่อง 7ก็มีแพนเค้ก
อ๋อเหรอ
คนนี้เขาแรง
เขาตอบไวมาก
พี่นัชชาได้ไป2คะแนน
โลดอ่ะ
ข้อต่อไปนะคะ
เอาจริงๆแล้วนะพี่แม็ก บิด2ข้อรวด4คะแนนป้า
ยอม ยังค่ะ
ข้อนี้นะคะน้ำฝนสวงสุดาปุ๊กลุกฝนทิพย์บุ๋มปนัดดานุ้ยสุจิราและ เจี๊ยบ
เธอได้แล้วล่ะ
ปุกลุกน่าจะเป็นคนเดียวที่ไม่ได้คนอื่นเป็นนางสาวไทย ส่วนปุกลุกเป็นมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส
ใช่
คนอื่นเป็นนางสาวไทยแต่ว่าปุ๊กลุกเป็นมิสไทยแลนด์
ใช่
เลยตอบว่า
ปุกลุกฝนทิพย์วัชรกุลปุกลุกฝนทิพย์วัชรกุล
ปุ๊กลุกฝนทิพย์เป็นคำตอบที่
หน้าแตกเลย
เพราะว่าน้ำฝนสวงสุดาเป็นนางสาวไทยปี 2540 บุ๋มปนัดดาเป็นปี 2543 นุ้ยสุจิราปี 2544 เจี๊ยบลลนา 2549 แต่ตอนปุ๊กลุกฝนทิพย์เวทีประกวดคือเวที
เปลี่ยน
Miss Thailand Universe ปี 2553 นี่ได้คะแนนไป2คะแนน
Y2K เหรอ
เขา Y2K ทั้งตัวนะ ขนาดส้นสูงยังมาแบบ Y2K
หน้าด้วย
ข้อนี้จะให้สนุกอ่ะ ต้องให้หนูกับแม็กกี้ตอบ ใครไม่ได้นั่นแหละ
ข่าวดำไป
โอเค และข้อนี้ choice คือโกโก้ อารยะ ลูกน้ำ สกาวรัตน์ปริม กรวรรณ
อุ้ยรู้แล้วอุ้ยยัง
ตอบเลยตอบเลยโอ้ยอันนี้ง่ายมาก
ฉันรู้ว่าจะตอบเหตุผลว่าอะไร แต่ choice อะที่ถูกอะอยู่ในข้อ4ข้อ5
ใช่ใช่
น่าชาว่าฉันได้คะแนนไหม
เธอจะตอบไหมไม่งั้นพนมมือบอกพี่ใบตองขอฟังต่อค่ะ ขอฟังต่อค่ะ
เราถามเพื่อนนางงามดีกว่าว่าจะให้โอกาสเขาฟังต่อไหม หรือจะให้เขาตอบเลย
ให้โอกาสตัวเองฟังต่อดีกว่า
เพราะนั้นว่าเนี่ยความประมาทไปเดินตามสู่ความตาย
แล้วเราจะให้ choice ก่อนเอาใหม่นะทวนใหม่อีกรอบนึงนะ โกโก้ อารยะ ลูกน้ำ สกาวรัตน์ปริม กรวรรณ เทียรี่ ทวีพานิชพันธ์บลอสซัมชรันชิดา
โอ้ยไม่อันนี้รู้เลยไม่อันนี้รู้เลย
หนึ่งตอนเนี้ยเรามาช่วยกัน
มาช่วยได้อยากให้ต้นยอนนะคะแนน
ฉันอยากรู้ว่าเธอคิดว่ายังไง
เธอคิดอะไรเธอมีคำตอบ
ฉันว่าเนี่ยการที่จะบอกเหตุผลอันเนี้ยคือความสัมพันธ์ของมิสแกรนด์กับผู้เข้าประกวดที่มาจาก
มิสแกรนด์ไม่เกี่ยวแล้วอันเนี้ย
ที่มาจาก The Face
เฮ้ยมิสแกรนด์เกี่ยว
โกโก้คนเดียวที่ไม่
ฉันรู้แล้ว
เดียได้
ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว
เดียได้เดียได้มิสแกรนด์
เธอเชื่อฉันตอบบอสซัม
เออ
มันบอสซัมไม่ได้ประกวดมิสแกรนด์ทุกคนประกวดมิสแกรนด์
ตอบบอสซัมเพราะว่าบอสซัม
เธออันนี้มันแทงถูก
ตอบว่า
ข้อนี้มัน obviously ง่ายๆ รู้ตั้งแต่แรกแต่อยากรู้ความคิดเห็นของคนอื่น ตอนนี้คงจะตอบบอสซัมเพราะว่าบอสซัมไม่เคยไปประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ข้อนี้ถ้าได้เป็นเพราะหนู ถ้าไม่ได้เป็นเพราะนัชชา
บอสซัมเป็นคำตอบที่ เพราะว่าทุกคนเคยผ่านการประกวดแล้วก็ได้ตำแหน่งมิสแกรนด์มาแล้วโกโก้คือเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2019 ส่วนลูกน้ำได้มิสแกรนด์สุราษฎร์ปี 2018 ปริมเนี่ยได้มิสแกรนด์ชัยภูมิ 2016 แล้วก็เทียบได้มิสแกรนด์ภูเก็ตไปเดี๋ยวจะรอไปเวทีใหญ่อยู่
อ๋อ
ตอนนี้ได้2คะแนน
ขอบคุณทุกคนนะ
ถามความรู้สึกก่อน
ก็สนุกอ่ะทำไมเรามีความรู้เรื่องนางงามเยอะขนาดนี้
ตอนแรกอะก่อนเล่นบอกว่า เฮ้ยไม่รู้ไม่ได้ทำการบ้านหนูแต่มิสยู
ใช่เพราะว่าปกติดูแต่มิสยูแต่ว่าเอาจริงๆ คนที่เป็นแฟนนางงามอ่ะมันเหมือนกับว่าชอบการประกวดมันก็เลยติดตามทุกเวทีไปด้วยเลยแล้วจำได้หมดทุกตำนานงง แต่ภูมิใจในตัวเองมากเลยวันนี้เออเก่งว่ะ
นอนหรอคะก็เป็นเกียรติมากๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยมันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ รู้สึกสนุกสนุกมากๆ แล้วก็มันลุ้นน่ะว่าเราจะตอบผิดอีกไหม จอยจอยจอยวันนี้ก็สนุกมากเลยค่ะ
จอยค่ะ แต่ตบไม่ทันน้องสักที น้องไวมากจริงเราต้องให้คะแนนชีอะไรเงี้ย แต่สนุกดีตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยความรู้นางงามเราเท่ากับศูนย์นิดนึงอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่ก็จริงๆเราก็พอรู้นี่หว่า แต่ตบไม่ทันเวอร์
กดไม่ทันค่ะ แต่ว่าวันนี้ขอแบบพูดถึงสองคนนี้ละกัน
ค่ะ
อ่ะนางตอนยอนก็คือรู้อยู่แล้วความไหวพริบนางเร็วพูดอะไรไปปุ๊บนางแบบปั๊บปั๊บมีข้อตอบอย่างนู้นอย่างนี้ไปหมด
คือแม้กระทั่งแบบตอบผิดอะแต่นางก็หาเหตุผลให้
ไม่ได้
ไม่คิดเลยจะเอายังไงตอนยอนตอบไม่ได้แผลได้เฉยอะไรอย่างเงี้ยส่วนนัชชาพี่วันนี้นัชชาหนูเพิ่งเห็นว่านางมี skill วาไรตี้
อ๋อ
มันมีมุกอะไรบางอย่างที่แบบพี่อย่างสามข้อกดเลย
พี่ดูนะ
train มาอย่างดี
หนูรู้สึกว่าเออน้องก็แตกแตนดี
โอเค
ลด
หนูรู้สึกว่าทุกคนอ่ะชอบแบบเราจะประมาทตัวเองว่าแบบเออเราคงไม่รู้เราคงไม่รู้แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาว่านางงามมันอยู่ในสายเลือดอ่ะมันคู่กับเราไปตลอดอ่ะเออก็นั่นแหละก็สนุกดี
ขนาดนางงามยังอยู่ในละครเลยอ่ะ
ใช่นางงามมันอยู่ทุกวงการจริงๆ
ก็เดี๋ยวปีนี้น่าจะได้เห็นตอนยอนใน YouTube บ้าง YouTube ของคนอื่น
ไม่
ก็เล่น
ตอนยอนเพิ่งแต่สมัยไพมันละ
โอ้โหจริงจริงโอ้ปีนี้ทำแล้วปีนี้ทำแล้วช่องทางอื่นๆนะคะไม่เป็นเพจ Facebook ตอนยอน Twitter พอพูดถึง Twitter มันเขินนะ
ไม่ดีเลยไม่ดีเลย
Twitter TikTok แล้วก็ IG นะคะ @tonyon_ ค่ะ
ของนัชชาค่ะ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะเทพลีลาค่ะ ติดตามนะชาแล้วก็ติดตามคอนเทนต์ในช่องเทพลีลา เทพลีลาก็จะ collab ตู้ซ่อนหมีเรื่อยๆอย่างเงี้ย สนุกอ่ะ
ปีหน้าอย่าลืมนะคะนัชชาเราประกวดอีกปีนึง
โกหก
นานมันจังวะ อุ้ยน่ากลัวตอนยอนมิสแกรนพัง ฮะ
ใส่สบายไม่ได้
ต้องขยับตัวเยอะแค่ไหนวะ
แต่เหมือนนะสามคนอ่ะกับเนี่ยกระเทยสามนางอ่ะพอคุณทำผสม
หรอ
ชมงามอารามแท้และทะเลใจกำลังเสมอเสียงคนใจชมเอ๋ยชมงามอารามแท้และทะเลใจกำลังเสมอเสียงคนใจ